เจ้าได้อภิสิทธิ์คักกูมูมาที่หลังได้นอนเถียงนาพุ่นเนี่ยนี่เบิดแล้วบอกคือแบ่งหน่อยเนี่ย
ครับ
คือแบ่งออกมาหน่อยเนี่ย
คนมันเพิ่นหลายคนหลายฮะ
โอ้ย3 นาที
ไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อหน้าตำมาให้บอกเจ้าเดี๋ยวจะพอกินกันอยู่บ่ที่ตำมาให้
ได้กินเหรอถามลิ้นเหรอ
เนี่ย สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสียผู้เจ้าเดอะซีรีส์ค่ะมื้อนี้ลิ้นจะมาตำส้มไปสู้ทีมงานที่ฟาร์มสเตย์กินเนาะเพราะว่ามื้อนั่นนะคะลิ้นตำไปให้ถาดหนึ่ง นะคะเพิ่นว่าบ่พอกิน เอมมี่ได้กินน้อยเดียวว่าซั่นวะ ในฟาร์มสเตย์อยู่นั่นประมาณเกือบ20คนนะคะคาดว่าสิได้ใส่หม้อนี่ล่ะไป คาดว่าสิได้ใส่หม้อนี่ล่ะไปค่ะนี่ บักฮงก็เอามาให้ลิ้นมันได้2หน่วย
มีหอยมีหอย
นั่นล่ะสงสัยหน่อยเอาบอกแม่เอามาให้ค่ะเดี๋ยวลิ้นตำไปสู้น้องๆกินค่ะเดี๋ยวลิ้นอันไทยอันนั้นให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปให้เบิ้งเด้อเดี๋ยวสับบักฮุงก่อน2หน่วยนี่2ลูกเต็มๆนะ
ทำส่งมาได้สิ
ตำ2หน่วยเลยล่ะเพิ่นบ่พอกิน
กินเบิดติคน
ก็บ่รู้คือกันมื้อนั้นไปถาดบักใหญ่ว่าบ่พอกินเอาเดี๋ยวสับลูกนี้ก่อนหน่วยนึงเต็มๆโอเค
ลองมาก่อนลองมาก่อน ทำแล้วสิบ่แซ่บ ทำไปหน่อยเพราะคิดถอดกันตัว
ญาติกันกินวันนั้นเอมมี่เลี้ยมือเลยเลี้ยถาดโอเคค่ะเอ้ย นี่ค่ะ ลิ้นกับเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อบักเขือเทศบักกอกบักนาว พริก ถั่วฝักยาวค่ะใส่ให้มันมีสีสันนะคะนี่บักฮุ้งหน่วยเดียวเด้อค่ะเด้อบักฮุ้งหน่วยเดียวนะคะแต่ลิ้นเทียนตำไปสู้น้องเขากิน โอเคค่ะติดตามด้วยจ้ะเด้อเด้อค่ะ โคกบักใหญ่เลยค่ะนี่ บ่มีคนถือให้ เอาจ้ะ นี่ มันเต็มโคกค่ะ โคกใหญ่มาก เดี๋ยวค่ะเทกัน ค่ะ ตำบักฮุงมาสู้เดี๋ยวแบ่งกัน หม้อบักใหญ่หม้อบักใหญ่ ตึงหนึ่งค่ะนี่เลยค่ะมาให้เอมมี่วันนั้นไม่พอกินกัน
จ้า
จ้าอ่ะขอบคุณเดี๋ยวที่บอกหน่อยว่าเอา นี่นะคะน้องๆทีมงานฟังนี่ไม่ใช่คนนี่
สักคนละ
มาลูกประมาณ20เนาะรวมๆเนี่ยรวมๆนี่
ไอ้ปู
เดี๋ยวบอกทั้งนั้นมาอันมาแบ่งเอา
สวัสดีครับ
เจ้านั่นแหละอยากกินไปชิมบ้าง
ว่าท่านได้ชิมอยู่ครับ ชิมเนาะ
เดี๋ยวบอกทีมงานกัน เดี๋ยวสิบอก เอาถาดไปแบ่งเอาพี่เอาหม้อไว้พุ่น
แม่
ถือมาพ่อไหวเอาถาดไปแบ่งเอาเด้อ
จ้า
จ้าน้องๆมื้อนี้เอาอันให้น้องๆกินพุ่นล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แบ่งเอาแบ่งเอา
อืมคือสุดน่ารัก
ยังก็หน้าบูดแท้น้องแพ้ต้องยิ้มยิ้มเวลาเข้ากล้องต้องยิ้มนะคะ
เบิ่งสุดได้ที่ละ
โอ้ยฉากหลังสวยมากฉากหลังสวยมาก
พี่ลินคือใส่ชุดน่ารักแท้
อ่ะมากินนี่เอาบักพริกมา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บักพริกมาแก้มส้มตำสวัสดีครับน้องทัดเด้อค่ะเด้อน้องทัดเอาจะมาอยู่แผนกที่แล้วมันบ่เนี่ย
น้องทัศน์ครับ โอ้รับหลายอย่างครับ
หลายอย่างเลยมันบ่
เสร็จจากคุณมาพี่ครับ <laughs> มาขอทางอีกครับ
เอาไปเรื่อยเอาไปเรื่อย เอาไปเรื่อย
โอ้พ่อครัวนี่ มื้อนี้พ่อครัวแซ่บเด้อค่ะมื้อนี้
อยากกินมานานแล้ว
ผักมีแค่นี้เองพี่ไม่ได้เก็บ
มันก็มีกูดอง
มาเอาแบ่งไป
พี่ลินมากิน
เอากินเลยกินเลยพี่อันบ่ค่อยสบายช่วงเนี้ย กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน ให้แน่อยู่บ่
ทำบุญน้ำกันป่ะ
เออเอาไปเลยไป
ฮะ ทำบุญน้ำกันอยู่ป่ะ นี่อุ้มมันจะถอดกฐิน
<laughs>
อุ้มมันถอดกฐินอยู่มาเอากฐินไปถอด
เรามาให้น้องๆกินค่ะ
กินตำบักหุ่งแซ่บ
โอ้ยอันนั้นไทยน่ะ
มา
คือไม่ได้โฟงงามแท้ดินไทยบ่ทัน โอ้โหดินถ่ายไม่ทันนะคะสาวๆนักศึกษาบอกคะน้องนักเรียนมาจากทางไหนเนาะนั่นคือมีแต่พวงงามแท้ นี่ค่ะเอ้า ยุ่มยำยุ่มยำกินกันค่ะ ตำมาแบบให้เต็มที่เลยไงหอยแล้วเอาบักหุ่งไปให้2หน่วย
แซ่บแซ่บนี่ครับ
กินกินออนกิน เลี้ยงได้ซ้ำนี่ล่ะรถจะลิ้นต่อบักหุ่ง <laughs> นี่ละของแสบนะ อ๋ออันนี้อีกมุมนึง <laughs> อีกมุมนึงนะคะน้องๆ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆค่ะเมื่อขนาดมือธรรมดาก็ ยังมีนักท่องเที่ยวเพิ่นแวะมานะคะเนาะใจดีจรินจะพาไปสัมภาษณ์ มือขวาไอสาธิตอีกจากรอบนึงกับแอ็ก15 โล เพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังอ่ะโอ้ขยันแท้วะ พากันขยันแท้ทั้งฟังนั่น เบิ่งค่ะ ถอนหญ้าออกจากอันนี้ค่ะ ถอนหญ้าที่มันยาวออกจากตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสองหนุ่มขยันจังเลย พากันเฮ็ดหยังคะนี่
ถอนหญ้าครับ
เอามาสัมภาษณ์จากหน้อยแน่ เอาเฮ็ดไปโลดลิ้นบ่กวนแต่ว่าลิ้นที่ถามไม่ซื้อเฮ็ดไปโลด
ครับ
เอาถอนหญ้าเฮ็ดหยังหญ้าใดอันที่มันใหญ่ๆยาวๆนี่ติ
ครับผม
อ๋ออันที่มันยาวขึ้นมานี่ถอนเลยแม่นบ่นี่
ถอนเลยครับ
โอ้พากันขยันเด้อพวกเจ้านี่เฮ็ดงานหมดมื้อ
บ่ได้ขยันครับเขาใส่
<laughs> เจ้าอย่ามุกหลาย <laughs> นี่แหละค่ะ พามาเจอมือขวาสาธิตนะคะลิ้นลงคลิปไปแล้วสั้นๆของมือก้อนนั่นเขาว่ามวนพี่ลิ้นคือจบไว้แท้ว่าสันวะ3 นาทีกว่า ได้ตำแหน่งเป็นมือขวาสาธิตด้วยค่ะม่อน
เมื่อคืนนี่กลับมาคราวเดียวหงายหลังเลยละเว้ย
ผู้ใด
ตกเตียง
สาธิต <laughs> เออแม่ค่ะ สาธิตตกเตียงต้องรอเบิ่งคลิปของไอ้ปุ๊เด้อค่ะเด้อช่องอันรถแห่สายจวด อันเจ้าอันกินข้าวอันตอนใดคือบ่ค่อยเห็นเจ้า
ตอนค่ำบ่ครับ
ค่ะ
ตอนค่ำผมอยู่ในห้อง
เอากินอยู่ไสกินต่างหากกันบ่คะอ๋อบ่ได้กิน
ครับ แม่นี่สิเพิ่นสิเตรียมมาให้นะ
อ๋อแม่ไอ้จอนนี่แม่นบ่คะ
ครับผม
แม่ไอ้จอนนี่เราสิเป็นคนเตรียมกับข้าวไว้ให้อันแก๊งมาแต่ไสอีก
ครับตอนค่ำ
กับมือขวาสาธิตนะคะเนาะพากันนั่นเตรียมไว้ให้บ่ได้กินนำกันเด้ บ่ได้กินนำกันเพราะว่าไอ้จอนนี่เราก็เบิ่งพฤติกรรมอยู่ล่ะค่ะ โอ้ขยันขันแข็งมากๆเลย อันนี้ได้กินข้าวหรือยังนี่ตอนเที่ยงเนี่ย
กินแล้วครับ
กินแล้วเนาะได้ยังกินคะนี่
โอ้ตำ
มื้อกี้นี่ตำมาสู่เพิ่นกินเจ้าบ่ได้กินนำเขา หม้อบักใหญ่นี่บางใดนี่เอาไปให้ทีมงาน ถ้าอยากกินแล้วมื้อหน้าที่ตำมาให้ พ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อ มาสัมภาษณ์ทีมงานมากวนเราเวลาเฮ็ดงาน เมื่อกี้ตำไปให้อันซุ้มมันทีมงานไปหม้อหนึ่ง หม้อบักใหญ่หนึ่งสิกินบ่มื้อหน้า สิเอาแบ่งมาให้ <laughs> อันนี้เฮ็ดอันนี้แล้วไปใส่อีกเนี่ย
ก็เก็บกวาดครับ
อ๋อเก็บกวาดเนาะ
ครับ
พากันตื่นได้จากโมงนี่
ตื่นกับผม6
เห็น
โมงครับ
อ๋อเพราะว่าเมื่อเช้านี่เห็นอยู่ลิ้นอ่านออกไปส่งลูกก็เห็นเพิ่นพากันปัดกวาดหลายคนอยู่
ครับ
ว่าสิมาถ่ายอยู่เขาบอกว่าอยากรู้ว่าแก๊งมาแต่ไสอีกทำอะไรมั่งในแต่ละวันว่าซั่นวะ สินำอันพฤติกรรมนี่ไอ้จอนนี่สิบ่ด่าซะบ่ มากวนอีหยังลูกน้องกู
บ่ด่าหรอกครับ
อันถ้ามือแดดบ่ออกก็ตามได้อยู่เด้ค่ะ ถ้ามือแดดออกนี่บ่ไหวเด้ย่านขาว
อ๋อ
ฝรั่งสิมักเด้ นี่นะคะกับพากันเฮ็ดนี่โอ้นั่นดาวเรืองนั่นเนี่ยเนาะ
ดาวเรืองครับ
อ๋อ ลิ้นอยากปลูกเด้ค่ะ แต่ว่าลิ้นก็ มันบ่ได้ขยันปานนั้นเด้ค่ะลิ้นพายเบิ่ง นี่ทีมงานแก๊งมาแต่ไสอีกแล้วค่ะเป็นผู้ปลูกนี่ค่ะ นี่ปลูกอยู่ข้างอันนี้นี่ข้างอยู่เถียงนาไอ้จอนนี่ พอดีอันแอค15โลแล้วถามลิ้นว่าลิ้นได้ขึ้นไปหนองแขมอยู่บ่เถอะค่ะลิ้นตอนที่ลิ้นทำงานลิ้นอยู่แถวกระทุ่มแบน แค่ร้ายวัดแค่ร้ายแถวนั้นแหละค่ะ ทุ่มแบนสมุทรสาครนะคะเนาะอยู่นอกๆบ่ได้อยู่ในกรุงเทพเด้ บ่ได้เป็นเด็กกรุงเทพน้องเขาดอก โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีดี อันนี้จะถ่ายรูปกัน นี่แหละค่ะเถียงนาอาจารย์นี่ ม่อนนอนน้ำไผ่นี่ม่อน
นอนคนเดียว
จะนอนคนเดียวเหรอในห้องอ่ะ ห้องไหน อ๋อจะนอนอยู่นี่ติ ป้าเจ้าคุณได้อภิสิทธิ์นอนอยู่นี่
แม่ว่าให้อยู่นี่ล่ะ
ป้าโท
ลงไปอยู่นำอ้ายเขามันสิติดเหล้าติดยา
<laughs> เจ้าได้อภิสิทธิ์คักกมูมาที่หลังได้นอนเถียงนาคุณเนี่ยนี่ อ๋อแต่ว่าหลังนี่เอมมี่นอนเด้ออย่านั่นเด้อได้เอมมี่นอนผู้เดียวด้วยนั่นน่ะ
หลังนี้บ่
เออ
เสียดายเนาะบ่ฮู้เนาะ
เอมมี่นอนคนเดียวเด้ห้องนี้ โอ้เฝ้าเถียงนาผู้หลังค่ะแค่มีได้ผู้โสดๆนะคะเนาะ โอ้ยดีว่าดีที่ได้เป็นคู่จิ้นกันนะมั้งเลมอนกับเอมมี่ <laughs> อันแอกกับนอนกับอาร์มนะคะเนาะ
ครับ
นี่ต้องเอิญแล้วอายอยู่เด้ไอแอกเนาะค่ะเนาะ แล้วอายุเท่าไหร่เจ้า40เท่าไหร่ฮะ
43ครับ
43ลิ้น41อะค่ะนี่เป็นน้องเราอายุ2 ปี เฒ่าแล้วค่ะเราเด้บ่แม่นลิ้นเอาบ่แม่นลิ้นเด้บ่แม่นเราหรือจังได <laughs> เฒ่ากันหมดแล้วล่ะค่ะเพราะกันมาอยู่บ้านสบายๆใกล้ได้เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ไอ้จันนี่เราสิบ่จ้าง รถเกี่ยวดอกกันแค่พวกเจ้าเห็นลงเกี่ยว แล้วก็สิถ่ายคลิปเอิ้นเด้อสิถ่ายคลิปก่อนหมู่ <laughs> แต่ตอนน้อยๆลิ้นกลับไปรับจ้างเกี่ยวข้าวอยู่เด้รับจ้างดำนาลกกาเกี่ยวข้าว เคยอยู่บ่เจ้าลอกปงลอกปอเคยอยู่บ่ม่อนฮะ
บ่
เคยอยู่บ่ตัดปอรับจ้างเจ้าเคยอยู่บ่
บ่
เห็นพี่สวยๆจังซี่ดิพี่เฮ็ดเบิดทุกอย่างเด้ <laughs> ขี่โมยลีลิ้นนะคะ เอาค่ะเอาให้น้องเขาเฮ็ดงานกันสำหรับคลิปนี้นะคะเด้อลิ้นกาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะอุ้ยลมแห้งเลยค่ะผมกับบริษัทมือเนี่ย <laughs> เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแล้วค่ะเนาะนี่ละ แต่ละมือลิ้นกาอยู่แบบนี้แหละค่ะแบ่งปันกัน ก็แวะมาฟาร์มสเตย์แน่บางเทื่อก็เข้าไปในหมู่บ้านแน่ค่ะหาหมู่กินส้มตำ เฮ็ดงานบ้านนิดๆหน่อยๆแล้วก็เฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะ โอ้วิวตรงนี้สวยอยู่ด้วยค่ะแค่นี้ละเด้อค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ